เขาว่ากันว่าแรดฟอร์ดณปัจจุบันแรดฟอร์ดก็ยังเป็น wonderkid เสมอ เปิดแพ็คยอนครับไหม
ก็รอ
รอ MSN ได้กดรัวๆไวกดข้ามไม่ไวเลยดูซิว่าจะไอ้
เอ้า
มาเฉยเลย สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
พบกับเราอีกแล้ว 2 คนพ่อลูกนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาลำลึกความหลังนิดนึงนะครับ ID นี้เนี่ยมันจะเป็น ID 35 บาท คือเติมไว้ 35 บาท แล้วก็เล่นมาปีครึ่งเนาะประมาณเกือบปีครึ่งแล้วนะครับผมบางคนจะเห็นโอ้โหปีครึ่งแล้วได้แค่นี้เลยครับพี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูวันแรกที่เราเล่นกันหน่อยครับอันนี้เป็นคลิปที่เราเล่นวันแรกกันนะครับตอนนั้นเป้าหมายของเราคือแรดฟอร์ดใช่ไหมเป้าหมายตอนแรกอะเป็นแรดฟอร์ด กัดวันจันทร์ใช่ไหมยังไง
ใช่
เอาไอ้เจฟลิกเป็นตัวสำรองเลย
เจ้าฟิลิกเนี่ยตัวสำรองแต่ว่าเราไม่ได้แรดฟอร์ดวันจันทร์ใช่ไหมเปิดเท่าไหร่ก็ไม่ได้ก็เลยแบบ
สร้างดีใหม่อ่ะ
สร้าง ID ใหม่ใช่ไหมตอนนั้นเปิดให้ ID หลักใช่ไหมแล้วเปิดไม่ได้ใช่ป่ะก็
ไม่ได้
แล้วก็เลยแบบว่าสร้าง ID ใหม่เลยนะครับผมแล้วก็เติมไป35 บาทเพื่อจะเอาแรดฟอร์ดร่างนี้ถูกป่ะแล้วได้มาแล้วแรดฟอร์ดยังอยู่นะครับใน
ใช่
ID นี้ยังอยู่นะครับผมนี่อันนี้คือ
เจฟิลิกคือใคร
ปีที่แล้วนะครับผมช่วงมีนา
เจ้าฟิลิกดิ
นี่
เนาะ
เจ้าฟิลิกออก
แล้วก็ใคร
เอา
โอเคตัดภาพมาปัจจุบันนะครับแรดฟอร์ดก็ยังอยู่เขาว่ากันว่าแรดฟอร์ดปัจจุบันอายุเท่าไหร่นะ26 ปีป่ะ26หรือ27 ปีนะ
26เอ้ย27เดี๋ยว26
แรดฟอร์ดวันก็ณปัจจุบันแรดฟอร์ดก็ยังเป็น wonderkid เสมอเข้าใจอารมณ์แซวปะ
คืออะไร
เอา wonderkid คือดาวรุ่งดาวรุ่งไม่ว่าแรดฟอร์ดจะอายุเท่าไหร่แรดฟอร์ดก็ยังเป็นดาวรุ่งเสมอก็ประมาณว่าไม่พัฒนากว่าเดิมอะเป็นดาวรุ่งยังไงก็เป็นดาวรุ่งอย่างนั้นอะ
ก็อ่อนเหมือนเดิม
<laughs> คือเป็นดาวรุ่งดาวรุ่งอะเฮ้ยมีแววเว้ยมีแววแต่ก็ยังมีแววอยู่จากทุกปีจนถึงปัจจุบันก็ยังมีแววอยู่
แววยังไม่ฉายอะ
แววเกือบจะฉายเกือบจะฉายแล้วแต่ก็เหมือนหยุดอยู่กับที่อะไรประมาณนั้นนะอันนี้คือการแซวนะครับผมและทุกวันนี้ยังชอบแรดฟอร์ดอยู่ป่ะ
เฉยๆอะ
เฉยๆแล้วอ่ะโอเคเรามาดูนิดนึงครับผมนี่เป็น ID 35 บาทที่เล่นมาปีครึ่งแล้วก็ เมื่อวานนะครับฟินนั่งปั๊ม match pass นะครับผมคู่กันกับ ID ที่ผมทำคลิปรีวิวทำคลิปไปในช่อง bomzaghi4 นะครับที่ลงคลิปไปตอนกลางวันนะครับก็เป็น ID เดียวกันจับคู่กันนะครับแล้วก็ปลด match pass เนี่ยทั้งหมด100 แมตช์นะครับผมครบแล้วนะครับนี่แล้วก็ปลดแบบพรีเมียมไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะปลดเพิ่มอีก250ทองนะครับเพื่อเอาทองคืนมาให้หมดนะครับปึ๊บเข้าไป ใช้เวลาตั้งแต่เช้า
เย็นเย็น
เย็นๆเลยป่ะแต่ว่าเราไม่ได้แบบนั่งปั๊มตลอดใช่ป่ะเราก็แบบดูหนังฟังเพลงกินข้าวอะไรไปด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าเรานั่งปั๊มตลอดอ่ะแบบ100แมตช์อ่ะคือไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะแบบสมาธิจดจ่ออยู่การปั๊มฟินคิดว่าใช้เวลากี่ชั่วโมงแบบ 100แมตช์
ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งอะ
ประมาณชั่วโมงครึ่งใช่ไหม แต่ใครจะทำแบบนั้นนะครับได้ทองมาคืนมา500ทองนะครับแล้วก็ไอเทมต่างๆนานานะครับผมโอเคเรียบร้อยครับผม100แมตช์100แมตช์ครบก่อนไม่รอแล้วนะแล้วก็ได้ทองคืนมาในไอเทมนะครับผมในจดหมายนะครับปึ๊บเข้าไปโอ้โห
อุ้ยไป1,000เลยเหรอ
นี่ ID 35 บาทก็
ไปเติมแพ็คนั่นเนี่ยเนย์มาร์แล้วก็เมสซี่อะ
เอาทองไว้ทำอะไรดีเปิดแพ็คโยฮันคัพไหม
เหมียว
เปิดแพ็คโยฮันคัพไหม
ก็รอ
รอ MSN เป้าหมายคือรอ MSN ใช่ปะไม่รอแรดฟอร์ดแล้วเหรอเผื่อแรดฟอร์ดจะมี Epic Big Time เข้าบ้างนะ
ช่างมันอ่ะ <laughs> พอ
<laughs> โอเคเพราะงั้นถ้าเรารอ MSN นะครับผมเราไม่เปิดแรดฟอร์ดนะฮะเราก็ใช้สิทธิ์นะครับใช้สิทธิ์นิดนึงเสริมทีมนิดนึงนะครับมันจะมีตัวนี้มันจะมี epic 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 นี่เปิดฟรีได้7ครั้งยังไม่ได้เปิด
เอาไม่เปิดเหรอ
ตอนที่นานแล้วสิตั้งแต่อัปเดตนะครับฟินลองเปิดเองนะฮะ7ครั้งดูซิว่าจะได้
นาน
epic หรือเปล่านะฮะ7ครั้งเท่านั้นเองนะครับมีแค่7ครั้งนะฮะขอตัวดาวิดอ่ะขอดาวิดแล้วกัน
ตัวโหดแล้ว
กดไวๆเลยกดไวๆเลยกดรัวๆไวๆกดข้ามไวๆเลยดูซิว่าจะไอ้
เอ้า
มาเฉยเลย ทีแรกแตกเลยหรือเปล่า
แตกเลยดิ ตัวอะไรอะ
โอ้โหแต่ว่าตัวไม่ดีตัวไม่ดีไม่ใช่
อิซากิป่ะ
ตัวอตาลันต้าดิ เนี่ย
อีแวร์เหรอ
<laughs> แตกทั้งทีเอาตัวนี้มาล็อกไว้ล็อกไว้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทีแรกแตกนะครับ7เปิดได้7ครั้งแตก7ตัวเลยปะเป็นไปได้ปะ
เนี่ย เป็นไปได้
มันมี15ตัวกดข้ามไปเลย
ตัวอะไรวะ
โจเซซามันก็เป็นการ์ดไฮไลท์ถ้าไม่ได้ epic ก็จะเป็นการ์ดไฮไลท์นะ ขออีกสักตัวนึงขอดาวิดอีกสักตัวนึงได้ปะ
เฮ้ยตัวนี้โหด
เหรอกวาดิโอเนี่ยนะ
ไม่มั้ง
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเป้าหมายคืออยากได้ใครมากสุดอะใน
เฮ้ยเอ็นก็โหดตันร้อยตันร้อย
โรดี้โรดี้โรดี้ร่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวอัพเลยเดี๋ยวอัพใส่ทีมเลยเดี๋ยวเราจัดทีมด้วยนะครับเดี๋ยวเปิดตรงนี้จบเดี๋ยวจัดทีมปัจจุบันว่า35บาทปีครึ่งเนี่ย ID นี้ ได้มาประมาณไหนแต่ก็ยอมรับว่าเราก็ไม่ได้เล่นหนักนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็อยากได้แรดฟอร์ดก็เลยปั้นไว้ใช่ป่ะแต่พอแรดฟอร์ดเล่น
เป็นเบื่อ
มันเบื่อใช่ป่ะเล่นไม่ดีในชีวิตจริงใช่ไหมมันก็เลยแบบอารมณ์ร่วมก็น้อยลงไปนะครับก็ไปเล่น ID อื่นบ้างแต่ก็ยังเล่นเสมอแบบเข้ามา login เข้ามาเก็บทองบ้างเข้ามาเปิดบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเกลือนะครับ
แบบเนี้ยไง
เนี่ยเกลือเนี่ยทีแตกทีแรกก็ยาวเลยใช่ไหมเนี่ยหมดแล้วยัง
หมดละ
หมดแล้ว
แบบนี้
ไม่เปิดเลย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  เผื่อเราจัดทีมที่ดีที่สุดณตอนนี้นะเฮ้ยณเวลา
โอ้ยเนี่ย
เกือบจะตกใจ <laughs> นึกขึ้นได้ว่าเป็นเมสซี่ฟรี <laughs> 1 ปีครึ่งที่ผ่านมานะครับผมกับ35บาทที่เติมไปนะครับผมจะได้ใครอย่าไปทะลึ่งเปิดเจลีกนะมีเปิดเพิ่มอีกอะเปิดให้หมดเลย14ตัวเนี่ยเปิดอะไรแพ็คอะไร
ไม่เปิด เปิดอะไร
อ๋อด็อกบาร์เปิดไหมด็อกบาร์
ได้
11ครั้งดูซิจะได้ไหมอะ
ได้อยู่แล้ว
แต่อันนี้มันเป็น unlimited draw นะคือเปิดไปมันก็นักเตะก็ไม่ลดนะ เปิดไปเรื่อยๆเปิดรัวๆเลยเปิดใช่
เอาใช่เหรอ รหัสหลักเปิดครั้งเดียวได้นะ
เหรอ
ตัวเนี้ย
แสดงว่าดวงดีดิ
ใช่ไง
ไอดีหลักนะ
ใช่ครั้งเดียว
เปิดครั้งเดียวได้เลยเหรอ
ได้เลยแต่ว่า
เนี่ยพอเปิดไปมันจะ50 50เท่าเดิมเสมอ
เอาตัวนี้ไปย่อยได้ไหม
ตัวไหนตัวที่เปิดได้อะ
เอาไปทำแบบร่างทองไอ้ร่างทรง
ร่างทรงซื้อ0 บาทดีกว่า
ก็นี่ได้ฟรี
อ๋อใช่ในนี้ก็ร่างทรงใช่ไหม
ร่างทรงไง
มันก็คือตัวเดียวกันนะครับเป็นตัว dummy เป็นตัว default นะครับ
เอาโหดไปแหละตอนเนี้ยร่างเนี้ย
ด็อกบาร์เหรอ รีวิวไปแล้วก็โอเคเอาไว้เปิดหม่งได้ เอาไว้พับค้ำๆยันๆไว้ได้ใส่ super sub แล้วเอาไว้เป็นตัวสำรองได้อยู่นะไว้เปิดหม่งคล้ายๆกับฮาแลนด์อะไรเงี้ย
แล้วมันเปิดได้ยังไงเนี่ย
แล้วแต่ดวง แล้วแต่ดวงจริงก็ฟินบอกว่าเองไม่ใช่เหรอว่า ID หลัก
ก็เปิดเล่นได้
เปิดครั้งแรกได้เลย บางคนทุกวันนี้ยังไม่ได้เหมือนกันเลยนะ เนี่ยเราก็ยังเปิดไปไม่ได้เลยตั้ง11 ครั้งแหละ
ใช่เหรอ
ก็นี่ไงมัน
เข้าเกมมาเมื่อเช้าเปิดได้เลย
เมื่อเช้านี่นะ
เมื่อเช้าตอนเมื่อวันเนี่ย
เนี่ยเปิดไป11 ครั้งก็ไม่ได้เลย แล้วมันลดไปเรื่อยๆถ้าเราดวงไม่ดีนะให้เปิดสัก200 ครั้งก็ไม่ได้ก็มีโอกาสเหมือนกัน แต่ถ้าเราดวงดีเราเปิดครั้งเดียวก็ได้เหมือนกัน
เฮ้ยแสดงว่า โชคดีอ่ะ
อันนั้นนะโชคดีอันนี้โชคไม่ดี แต่การไฮไลท์มาตัวหนึ่งใช่ไหม อันนี้ก็ไอตัวร่างทรงอันเนี้ย บอลดาวานุเนี่ย ครั้งสุดท้ายครับเกลือไม่ได้ทั้งตัว
ตัว
<laughs> ไอการไฮไลท์มาตัวหนึ่งใช่ไหม
ไม่คุ้มเลย
อ่ะโอเคเดี๋ยวก็มี
เบคแฮม
ไปแคมเดี๋ยวขอโทนี่อดัมเดี๋ยวนะอันเนี้ยเราต้องวางแผนนิดนึงเพราะว่าในอนาคตเดี๋ยวมันจะมี epic มาเพิ่มเช่นโรเบโตคาร์ลอสคาซิยาสอะไรพวกนี้ตอนนี้
เบคแฮมโหด
เรายังไม่เปิดเลยอยากเอาโทนี่อดัมก่อน เบคแฮมเป็นกองกลางฮะอันเนี้ย
เฮ้ยแต่โหดนะเห็นเปิดดีอยู่
โอเคอ่ะ
ไม่ได้อะ
โอ้โห
อมบัก
โอบักโอบักเอาบักโอบัก เมื่อก่อนเหนียวอยู่นะ
ตอนนี้
ภาค PES อะ
ตอนเนี้ยกากอะ
ไม่รู้มันมี epic เยอะไงตอนเนี้ยดีดงดีด้าทำไมเคิลมันมีเยอะไง
เอ้ยได้ไหมเนี่ย
เอ้า
ไอ้ซาร่าร่างโล้นไหม
ไม่โล้นในเกมไม่โล้นดิ
ทำอเมริกาเป็นโล้น
ไม่ได้ epic เลยเปิดสเปนเปิดเลย โอเคเคลียร์ให้หมด มาเรียบร้อยอ่ะกดไปเลยแล้วก็เดี๋ยวดูในกล่องจดหมายหน่อยซิว่ามีอะไรเหลือบ้าง
ทองไง
กดรับให้หมดเลยตำ
อุ้ยได้ 500
แหน่ง โอเคโอ้ 3,500แล้วนะ 3,500น่าเปิดแพ็คมากเลยอ่ะน่าจะคิดได้ตั้งแต่แพ็คเวล่ามานะฟินใช่ไหมเปิดเวล่านะ 3,500 ทองเปิดนะ
มันไม่มีเลยเวล่า
มี
ไม่มี
นี่ก็นี่ปฏิเวล่าเนี่ย500 ทองเองเอาป่ะ
ไม่เอา
เอามันมีวิธีที่จะอันนี้มันมีวิธีที่จะแปลเป็นร่าง epic ได้
ไม่เกี่ยวไม่มีโอ
มันมีสูตรอยู่เอาไป500
้ ย
ทอง
มุกหลอกเด็กเลย
มุกหลอกเด็กเหรอหนุดโอเคมาสุดท้ายนะครับเรามาจัดทีมตามความคืบหน้าแล้วหน่อยครับผมอันนี้
อันนี้อะไรทีมล่าสุด
ไม่ใช่
อันนี้ทีมแก่เหรอ
อันนี้เป็นทีมแมนยูนะฮะยังไม่ได้รวมทีมนะครับผมเอเวนเจอร์นะฮะเราทีมใหม่นี่
โอเค
โอเคอ่ะเดี๋ยวให้ฟินเลือกตัวที่เราได้มาใหม่นะครับว่าเมื่อกี้นี้นะฮะเราได้ตัวไหนมา เราจะเอามาใส่เพิ่มหรือเปล่าเราฟิลเตอร์ตามอันนี้ดีกว่าง่ายดีฟิลเตอร์นะครับตาม
นี่ไง
epic ก่อนนะ card type ตรงนี้นะเอาเฉพาะ epic ก่อน big time ไม่มีสักตัวนะ ID นี้นี่ที่เราได้ใหม่ <laughs> เอามาเพื่ออะไรไม่รู้
เอามาทำไมอ่ะ
อุตส่าห์ดีใจตีแรกอ่ะจากรายชื่อตรงนี้สนใจตัวไหนเอาใส่ทีมไหม epic ที่เหลือ
ไม่มีสักตัวนะ
ไม่มีตัวดีด้าไม่เหรอดีด้าร่างเก่าเอาปะเอาปะ
เดี๋ยวดอนเก่งกว่าดอน
เหรอดอนเหรอดอนเหรอ พี่แจ็คไหมแบ็ควิลแชร์
ไม่เอา
ไม่เอาอีกเหรอไม่เอาเลยเหรอตรงนี้ไม่เอาเลยเหรอ
ไม่เอาเลย
ไม่เอาเลยอ่ะงั้นดูตัวที่เราได้มาใหม่นะ
ก็เนี่ย
ตามลำดับที่เราได้ใหม่นะซาร่าไหมโอบักไม่เอาเหรอ
เดี๋ยวซาร่าร้านนี้อ่อน
ไม่เอาเหรอ
นี่โรดี้
โลดี้มีการ์ดเขียวอยู่แล้วนะเอา
ร้านนี้ตัน 101
อันนี้ตะลอยอ่ะ up เลยนะ up เลยนะ auto ไปเลยนะ
ออโต้เลย
auto ไปเลยเปิบ ป้าบเข้าไปแน่นๆ ปรับเข้าไป101ด้วย บางคนเปรียบเทียบกับการ์ด Showtime ล่าสุด บอกว่า
ตอนนี้โหดกว่า
มันบางคนชอบสไตล์มากกว่านะครับผมกลับมาใช้ร่างการ์ดไฮไลท์เหมือนเดิม
อัคเคอร์แมน
ลองดูดิลองดูดินี่
โอ้ยังโหด
มา101นะเว้ยแล้วถ้าเทียบกับร่างสเปนที่ได้ฟรีอ่ะ
อันนี้เก่งกว่า
อันนี้ดีกว่าใช่ไหมชอบอันนี้มากกว่าใช่ไหมเอานี้มากกว่าเอานี้ดีกว่านะ
เก่งกว่า ใช้มากนานแล้วเนี่ย
แล้วก็กวาดิโอไหม
แมวอ่ะมันตัน99
แล้วใส่ตัวสำรองไว้ไงไม่เอาเหรอ
แมว
แล้วใครอีกที่เราเปิดได้เมื่อกี้เมสซี่เอาไหมเมสซี่ยังไม่มีในทีมมันนะใส่ไว้ก่อนหน่อยนะ
ใส่ไว้ก่อน
เมสซี่ยังไงก็ต้องมีอ่ะ
แทนซาร่า
อาซาร่าเนี่ยตัวจริงเลยไหมแทนมาราโดน่าเนาะการ์ดใหม่ยังไงก็ดีกว่าถึงเป็นของฟรีก็เถอะว่าเมสซี่ก็เมสซี่นะเฟ้ยนะใส่ไว้ก่อนโอเค
ตัวจริงไง
นะครับแล้วก็ใครอีกโรดี้อันนี้ไม่ดีใช่ไหม
แมวอ่ะ
นี่ชูอาเมนี่ต้องใช้ตัวนี้วิน
ทำไมอ่ะ
เนี่ยคิดหนักเลยนะชูอาเมนี่อันนี้กับโรดี้อันนี้เนี่ยวินจะชอบใครต้อง up ต้อง up อันนี้ต้อง up ต้อง up ครับ
ร้านนี้ก็โหดไหมอ่ะ
โหดดีก็แล้วก็เราปลด match pass มาเมื่อกี้เราปลด match pass มาเราได้มานะชูอาเมนี่ต้องปลด match pass 1,000 ทองนะคนอื่นเขาอยากได้กันเยอะแยะเนี่ยเอาใครเอาใคร
เฮ้ย เฮ้ยลองใช้ได้ไงได้เพราะโรดี้ใช้บ่อยไง
โรดี้ใช้นานอยู่แล้วใช่ไหมใช้ดีอีก ID หนึ่งใช่ไหมอ่ะลองดูให้ดูพลังก่อนพ่อรีวิวไปแล้วนี่
อุ้ย
มีเหลื่อมๆกันนิดนึงมีเหลื่อมๆกันนิดนึงแต่ความเร็วน่าจะเร็วกว่าไหมอันนี้ speed 85 76 จริงๆไปเทียบในแอปก็ได้นะแต่ว่า
อันนี้มันแก่แล้วไหมเหรอ
ชัวร์ไม่นี่เหรอ
ไม่ไอโรดี้มันแก่แล้วไหมเหรอ
โรดี้บาดเจ็บอยู่ชีวิตจริงแก่ที่ไหนแล้ว28 ปี
เอาเหรอ
บาดเจ็บอยู่ตรงนี้
ก็หน้ามัน
พอแมนซิตี้ไม่มีโรดี้นี่แมนซิตี้แพ้รัวๆเลยนะ4 นัดเลยนะตอนนี้แมนซิตี้แพ้4 นัดเมื่อคืนก็แพ้ speed อ่ะชูอามินี่เร็วกว่า
ปีเท่าไหร่เชียวมินิ85
85 อันนี้70 กว่า
73
โอเคไหมเอายืนลองไปใช้ก่อนเพราะว่าโรดี้ใช้บ่อยแล้วใช่ไหมหรือไม่ก็เปลี่ยนแผนเป็นกลางรับ2 ตัวอะไรอย่างนี้นะ
อันนี้ดีกว่า
แล้วที่เราได้มาเพิ่มเมื่อกี้เอาเพิ่มไหมแล้วเอานี้เอาไหมเนี่ย
ไปต่อ คืออะไร
<laughs> คืออะไรเรา ได้จาก match pass มาอีกตัวนึงได้2 ตัวตาวเล่
อุ้ยกาก
เหรอ ใช้เลเอาดีกว่าใช่ไหมแล้วจอร์จินโญ่ร่าง CF
มึงเอาก็
ไม่เอาเหรอ
ด็อกบาร์มันอีพิกไง
เมื่อกี้เราเปิดด็อกบาร์เราเปิดทำไมเราก็มีอันนี้อยู่แล้วใช่ไหมอันนี้ดีกว่ามาร่างเชลซีโอเคแล้วดูจากรายชื่อตรงนี้เอาอะไรเพิ่มไหม
พอ
พอแล้วเหรอ
รอเนมาไงเนมาเข้ามาที
โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจัดทีมไว้แบบนี้ก่อนนะครับ35 บาทกับ1 ปีครึ่งที่ผ่านมานะครับเล่นเรื่อยๆไม่ได้เล่นแบบจริงจังมากนะครับผมเก็บทองบ้างไม่ได้เก็บบ้างนะครับแล้วก็พอที่สำคัญคือเก็บได้ปุ๊บเนี่ยก็ไปสุ่มแพ็คแบบซุรุ่ยสุร่ายนะครับกดได้ทองมีทองปุ๊บกดเลยมีได้ทองปุ๊บกดเลยการ์ดคงการ์ดเขียวกดเลย
ก็เผื่อฟุกไงเผื่อฟุก
คือเปิดฟุกคือไม่ได้เก็บเลยอ่ะไม่ได้เก็บแบบรอเปิด900ไม่มีเลยนะครับผมแต่ครั้งเนี้ยได้เวลาเป็นสมควรนะครับผม 3,500 แล้วก็เดี๋ยวกว่าเมสซี่จะมาก็น่าจะถึง 4,000 ได้เหมือนกันนะเดี๋ยว
เมสซี่มาบ้างเลย
เมสซี่ MSN เนี่ยน่าเขาคาดกันว่าน่าจะปลายเดือนนี้ถ้าเป็นไปตามนั้นนะ
มาเดือนนี้
ปลายเดือนนี้ปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะแต่ยังไม่ได้เป็นข้อมูลที่เป็นทางการนะก็คาดกันว่าประมาณนั้นคือวันครบรอบ 125 ปีของบาร์เซโลนานะครับในช่วงปลายเดือนนี้นะครับเดี๋ยวดูกันว่าจะมาหรือเปล่านะครับก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพอแพ็ค MSN มาเดี๋ยวเราอาจจะเดี๋ยวฟินเอา ID นี้แหละนะมาลองวัดกันดูนะครับว่าจะไปยังไงนะครับแล้วตอนนั้นจะได้ทองเท่าไหร่แล้วนะครับ
แล้วมันจะมาแบบไหนอะ
ไม่รู้ดิ
แบบแพ็ค
ยังไม่มีบอกอย่างเป็นทางการเลยนะครับแต่ก็หวังว่าอยากให้มารวมกันนะอย่า
ถ้าเป็นแบบแพ็คซื้ออะ5,000อะได้สามตัว
แยกกันเลย ถ้าแพ็คซื้อก็น่าสนใจเหมือนกัน
พ่อซื้อพ่อเติมมาเติมเพิ่ม
เติมดิซื้อดิต้องจัดดินะ ถ้าเป็นแบบซื้อก็ต้องซื้อนะครับโอเคนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ใครมีเรื่องราว ID เก่าๆมาเล่ากันขานกันนะครับผมก็ทักแชทมาคุยกันได้นะครับผมจะทำเป็นคอนเทนต์ให้นะครับหรืออาจจะลองคอมเมนต์เล่าคร่าวๆในคอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับผมเนาะเล่าเรื่องราวมานะครับผมมันเป็นการเดินทางหนึ่งแหละแต่ว่าเราไม่ได้ทำเป็นซีรีส์ให้เขานะครับแค่นั้นเองนะครับโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง Flintzaghi Channel ฝากกดติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ